คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้มาตรงเวลานะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ กลัวว่ารุ่นน้ำหมากกระจายจะรอนานค่ะ เพราะว่าจากการลงพื้นที่เองเนี่ยก็มีหลายท่านค่ะ ที่คอยติดตามช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ
ครับ
ตามที่ท่านอาจารย์ได้หัวข้อให้หัวข้อเอาไว้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเรื่องของพระพุทธชินราช ที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงได้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ขอเริ่มอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับคือธรรมดาทั่วไปแล้วเนี่ย ในวัดต่างๆพระประธานในโบสถ์ก็ดีหรือว่าในพระประธานในวิหารก็ดีนี่ก็จะหันพระพักตร์หรือว่าหันหน้าไปทิศตะวันออกเกือบทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้มีอยู่หลายท่านที่ไปไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธชินราชจึงหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ก่อนอื่นคงจะต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่เมืองพิษณุโลกเนี่ย มีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
มีคู่กันมาตั้งแต่การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย เมื่อก่อนนั้นเราเรียกว่าวัดมหาธาตุแห่งเมืองสองแคว ในสมัยนั้นในวัดมหาธาตุนี่ของเมืองสองแควก็มีการสร้างอุโบสถแล้วก็วิหารเป็นที่เรียบร้อยนะพระประธานที่อยู่ในอุโบสถก็ดีพระประธานในวิหารก็ดีของวัดมหาธาตุเมืองพิษณุโลกนี่ ก็หันหน้าไปทิศตะวันออกทั้งหมดนั่นแหละเหมือนกับคตินิยมทั่วไป โบสถ์ของวัดมหาธาตุพิษณุโลกปัจจุบันก็คือพระอุโบสถในปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
ส่วนวิหารที่สร้างในยุคเริ่มแรกนี่เรียกกันว่าวิหารหลวงเพราะว่ามีขนาดใหญ่มากมีถึงเก้าห้องด้วยกัน แล้วก็พระประธานในวิหารหลวงในสมัยนั้นก็คือพระอัฏฐารสยืนที่เราเคยเห็นเห็นกันทุกวันนี้ ยืนอยู่หลังวิหารพระพุทธชินราชเป็นพระอัฏฐารสพระยืนนะฮะ
ค่ะ
ยืนพระอัฏฐารสยืนองค์นี้เนี่ยเดิมเป็นพระประธานอยู่ในวิหารหลวง แต่ว่าวิหารหลวงที่ว่าเนี่ยมันพังไปหมดแล้วในสมัยตั้งแต่ศึกอาแซวุ่นกี้ปี สองพันสามร้อยสิบแปด อาแซวุ่นกี้ก็เป็นแม่ทัพพม่าสั่งยิงปืนใหญ่เข้ามาในเมืองพิษณุโลกนะครับ จนวิหารหลวงได้พัง แล้วก็พระประธานในวิหารหลวงคือพระอัฏฐารสยืนอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้
ค่ะ
ก็เลยยืนตากแดดตากลมมาสองร้อยกว่าปีแล้วคุณพัชรินนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สรุปว่า ตั้งแต่เดิมมาเนี่ยวัดมหาธาตุแห่งเมืองสองแควเนี่ย มีทั้งโบสถ์แล้วก็วิหาร ซึ่งพระประธานในโบสถ์ก็ดีในวิหารก็ดีนี่ก็หันออกไปทิศตะวันออกทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเมื่อตอนพญาลิไทยพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยเสด็จมา สร้างพระในเมืองสองแควเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็มีวิหารหลวงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นวิหารที่พระประธานหันหน้าไปทางตะวันออกคือพระอัฏฐารถยืนนะนะ พระยาลิไทยก็มาสร้างวิหารเพิ่มอีกสามหลัง หันไปทิศตะวันตกหันไปทิศเหนือและหันไปทิศใต้
ค่ะ
จนครบสี่ทิศ ก็เรียกว่าพระวิหารจตุรทิศครบสี่ทิศเลย
ค่ะ
แต่ว่าสร้างพระนี่สร้างพระสามองค์นะไม่ไม่ใช่สี่องค์ ก็สร้างพระพุทธชินราชประดิษฐานไว้ในวิหารด้านตะวันตก พระพุทธชินรีก็ประดิษฐานด้านทิศเหนือ แล้วก็พระศรีศาสดาก็หันพระพักตร์ประดิษฐานในวิหารด้านทิศใต้ ซึ่งมี พระวิหาร ครบสี่ทิศ
ค่ะ
เรียกว่าทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันออกนี่ก็พระอัฏฐารถยืนที่เราว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ทิศตะวันตกพระพุทธชินราชทิศเหนือพระพุทธชินสีทิศใต้พระศรีศาสดานะครับ แล้วก็เมื่อมี วิหาร ครบสี่ทิศแล้ว พระยาลิไทยก็ได้ทรงสร้างเขาเรียกเจดีย์พุ่มเข้าบินหรือว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูม อันเป็นศิลปกรรมของสุโขทัยในสมัยนั้น
ค่ะ
ขึ้นไว้ตรงกลางเป็นเจดีย์ขึ้นไว้ตรงกลางนะครับ
ค่ะ
ตามหลักก็เรียกว่าตามหลักเขาพระสุเมรุ ทีนี้เมื่อกรุงศรีอยุธยามีอำนาจเหนือเมืองสองแควแล้วนี่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ได้ทรงเปลี่ยนเจดีย์ใหม่ จากเดิมเป็นเจดีย์พุ่งเข้าบินก็มาเป็นเจดีย์ทรงปรางหรือว่าทรงฝักข้าวโพด อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับตามแบบของกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยท่านที่เข้าไปในวัดใหญ่เมืองพิษณุโลกเราที่เขาจะเห็นวิหารเพียงสามวิหารสามหลัง ทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตก ส่วนทิศตะวันออกซึ่งเป็นวิหารหลวงพระอัฏฐารถยืนเนี่ย วิหารพังไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ไปถูกตัดออกมายังไงกันสมัยไหนก็ไม่ทราบได้ปัจจุบันก็เลยเห็นอยู่เพียงสามวิหารสามหลังแค่นั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
วิหารด้านตะวันตก พระพุทธชินราชนี่อยากจะเรียนว่า เป็นพระพุทธรูปที่สร้างมาเก่าแก่เรียกว่ารุ่นหนึ่งก็ว่าได้เลยนะสมัยพญาลิไทยก็ยังอยู่กับเราอยู่ที่นี่ ในวิหารด้านทิศตะวันตกนะครับเป็นองค์องค์ดั้งองค์เดิมว่ากันอย่างนั้น ส่วนทิศเหนือพระพุทธชินสีแล้วก็ทิศใต้พระศรีศาสดานั้น ปัจจุบันก็เป็นองค์จำลอง ส่วนองค์จริงถูกอัญเชิญไป อยู่ที่วัดบวรนิเวศที่กรุงเทพตั้งแต่รัชกาลที่สามพิษณุโลกเราก็เลยเหลือหลวงพ่อชินราช
ค่ะ
อยู่เก่าแก่อยู่องค์เดียวเหลือองค์เดียว
ค่ะ
จากเดิมมานี่ พระยาลิไทยสร้างสามองค์ตอนนี้เหลืออยู่องค์เดียวที่เป็นของแท้ดั้งเดิมนะครับ
อืมค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ถูกอัญเชิญไปไหนนะคะ
ครับ
ยังอยู่ที่นี่นะคะองค์แรก
ครับผมครับ
องค์เดิมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับสรุปสรุปอีกทีหนึ่ง เอ่อ เอ่อเมื่อตอนเอ่อสรุปอีกทีว่าเมื่อตอนสร้างพระพุทธชินราชเนี่ย วัดมหาธาตุหรือว่าวัดใหญ่ของเรานี่มีวิหารด้านตะวันออกอยู่แล้วนั่นคือพระอัฏฐารสยืนนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธชินราชก็เลยต้องมาอยู่ทิศตะวันตกว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
ส่วนพระชินสีก็ทิศเหนือพระศรีศาสดาก็ทิศใต้นะครับ เอ่อตาม หลักการก่อสร้างวิหารสี่ทิศแล้วก็มีเจดีย์ตรงขึ้นตรงขึ้นมาขึ้นตรงกลางตามหลักเขาพระสุเมรุ นะฮะของของ ของพราหมณ์นะ
ค่ะ
คือว่าสมัยนั้นเนี่ยถึงแม้คนคนไทยเราจะนับถือศาสนาพุทธ แต่ยังไงก็ยังอิงพราหมณ์อยู่นะตามหลักเขาพระสุเมรุอย่างที่ว่านี้นี่คือกระบวนการทั้งหมดที่นำมาเรียนให้ท่านได้ทราบกันว่าทำไม
อืมค่ะ
พระพุทธชินราชทำไมไม่หันหน้าตะวันออกเพราะว่าตะวันออกมีอยู่แล้วคือพระอัฏฐารสยืนนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นคือวิหารหลวงของพิษณุโลกที่มีมาแต่ดั้งเดิมนะครับ
ค่ะค่ะ หลายคนก็คงจะคลายความสงสัยกันไป
ครับ แต่วันพุธหน้าวันพุธหน้าจะคุยกันเรื่องสุนัขบางแก้วคุณมัจเรีย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
สุนัขพันธุ์บางแก้วนี่น่าสนใจนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยววันพุธหน้าค่อยเจอกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท.พิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท.พิษณุโลก